อ่าคลุกเข้ากันแล้ว มันก็น่ากินอย่างนี้เนาะ อ่า ทำให้เขากินไป เรามีกำลังเราก็ซื้อมาให้เขากิน เนี่ยคลุกแล้วก็น่ากินอย่างนี้เนาะ แค่นี้ก็ถือว่าสุดยอดแล้วหมาจร หมาไม่มีเจ้าของ เราทำเราก็ได้บุญได้กุศล อย่าไปคิดอะไรมาก คลุกเข้ากันแล้วก็น่ากินเนี่ย ทำเสร็จแล้วก็น่ากิน แล้วก็เราก็จะแบ่งเป็นถุงๆให้เขา ถ้าไม่แบ่งใส่ถุงมันก็จะแย่งกัน ไม่ให้กินไม่ให้กินกับพื้นนะคะ ใส่ถุงให้นะ ไม่ใช่ว่าให้วางใส่ถนนให้กินเลยนะ ใส่ถุงให้คนละถุงละถุงเลยจ้ะ หน้าที่ทุกวัน วันไหนไม่มีที่ไปไม่ได้ไปทำงาน ไม่ได้ไปทำอะไรแล้วก็ซื้อกับซื้ออะไรมาคลุกข้าวให้หมากิน ทำแล้วมีความสุขจ้ะ น้องเขาอิ่มเราก็สบายใจ อิ่มอกอิ่มใจได้ทำบุญได้ทำกุศลได้ทำทาน อย่าไปคิดว่าเป็นภาระไม่ใช่นะคะ เราว่างเราค่อยมา เราไม่ว่างเราก็ไม่ต้องมา เขาไม่ได้กินก็ให้เขาอดไปวันสองวันก็ไม่เป็นไร วันไหนว่างเราก็มาทำให้เขากินอย่างนี้ เห็นไหมน่ากินเนาะ น่ากินมากๆเลย โอเคค่ะ เดี๋ยวเราจะแบ่งใส่ถุงให้น้องเขาจ้ะ